วันนี้ก็เจอคู่หูเหมือนเดิมครับคู่หูคู่หูคู่ฮา
เออ
เออ
เป็นเม็ดสีเขาอะ
อ่ะยังเป็นอยู่เลยไหมเนี่ย
เป็น
เป็นเหรอ
ก็ยืนหายใจอยู่เนี่ย
อ้าวคนคนซื้อคนซื้อ
คนเลือกเออคนซื้อหมึก
โอ้หอมไหม
โอ้กลมกล่อมแล้วเค็มหวานพอดีเลย
กลม โอ้โหทำไมฝีมืออย่างนี้
มันต้องฝีมือดิสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับยอดเชฟไทยครับวันนี้ก็เจอคู่หูเหมือนเดิมครับคู่หูคู่หูเข้าครัวคู่หูคู่ฮา
เออ
เออวันนี้ทำอะไรนะ
วันนี้ปลาหมึกผัดพริกเหลือง
อ่าปลาหมึกผัดพริกเหลืองถั่วฝักยาว
อืม
เติมถั่วฝักยาวให้หน่อยจะได้มีพืชผักอยู่ในนี้ด้วย
ใช่ ไม่เว้นเว้นไว้ให้ให้พี่ตอบด้วย
โอ้โหมีมีจังหวะด้วยนะ
เดี๋ยว อืม
มีมีส่วนผสมนะครับเอ่อน้ำมันเครื่องปรุงเขาก่อนเลยน้ำมันน้ำมันหอยนิดหน่อยน้ำปลาจะได้รสชาติสามรสมาจากกระเทียมดองนิดหน่อย
กระเทียมดอง
นะแล้วก็มีกระเทียมสดนะพริกเหลืองรากผักชีตำรวมกัน
อืม
นะแล้วเรามีน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
ใช้น้ำตาลปี๊บแล้วก็มีปลาหมึก
ใช่
รากผักชีที่เราจะต้องตำ
อืม
นะใบกะเพราแล้วก็ถั่วฝักยาวและใบมะกรูด
ถั่วฝักยาว อืม
เมื่อเช้านี้เนี่ยผมไม่ค่อยว่างยุ่งก็นี่ให้เขาไปตลาดไปซื้อปลาหมึกเล่าให้ฟังหน่อย
นะ
ว่าปลาหมึกเราที่ได้มาเป็นยังไง
เมื่อเช้าเนี่ยได้สดร้านทั้งหมดมีอยู่สี่ห้าร้านอ่ะมีร้านนี้ที่สดดังนั้นตัวจะแดงหมดเลยตัวมันแดงมากแล้วก็ตา
ตาเละ
ตาเละตาไม่ใสปิ๊งแบบเนี้ย
อืม
อันนี้ตาใสยังสดหน่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งเราเขา
ผิวเงา
ผิวเงา
ผิวเงาหนวดเงา
ใช่
ไม่นุ่ม
อืม
หยิบออกมาเนี่ย
กระดูก
กระดูกปลาหมึก
อ่าใช่พอเราตอบกระดองปุ๊บเดี๋ยวเขาก็
ไม่ที่จะบอกว่า
<laughs>
<laughs> ที่จะบอกให้ฟัง
อ่า
ก็คือว่าเวลาปลาหมึกเขาเก็บมาเนี่ยเขาไม่เก็บเต็มตัวเนี่ยเขาจะถมถมถมกันมาเนี่ยมันก็ไม่ดีเท่าไหร่
อืม
นอกจากปลาหมึกที่ถูกลำเลียงอย่างดีๆเนี่ยกระดองเนี่ยก็จะไม่เละ
ไม่หักไม่แตก
ไม่หักมันเลิกอะถ้ามันจะตรงแบบนี้นะปิ้งเลยถ้าปลาหมึกใหม่ได้จากตลาดได้จากท้องทะเลเนี่ย
อืม
เยอะออกมาเนี่ยมันใสแล้วมันก็ตรงหมดเลย
ใส ใช่
มันไม่หักไงมันไม่ได้ขนถ่ายกันไปขนถ่ายกันมาแช่น้ำคนอะไรอย่างเงี้ยดูจากนี้ก็ได้นะครับแล้วผิวสวยมากผิวเงา
นึกนึก นึกภาพไม่ออกถ้าก็ขนถ่ายเขาจะทับกันมาอย่างเงี้ยหักเละเทะ
อ่ากระดองข้างในก็หักหมดยิ่งปลาหมึกกล้วยเนี่ยสำคัญเลยเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงแล้วก็ปลาหมึกถ้าสมมติมันเหลวๆหน่อยนุ่มๆหน่อยเขาก็เอาไปใส่น้ำเย็นใส่เกลือลงไปแล้วก็โคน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 อันนั้นน่ะก็จะทำให้ตัวเด้งแข็งกรอบหนวดเนิดงออย่างนี้หมดใช่ไหมหงิกอย่างนี้หมดเลยเพราะว่ามาจากความเค็มแต่จริงแล้วตัวนี้ชี้ได้ครับว่ามันสดไม่สด
ใช่อืม ใช่ อืม ใช่
นะโอเควิธีเลือกปลาหมึกยิ่งปลาหมึกเวลาเราได้ไปนะได้ไปซื้อนะก่อนจะซื้อต้องดูว่าถ้าหนังมันยิบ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 
โอ้โหนั้น
ยิบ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 อย่างนี้
สุดยอด
ไอตัวเนี่ยที่เม็ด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 เนี่ยนะ
คือเป็นเม็ดสีเขาอะ
อ่ะยังเป็นอยู่เลยไหมเนี่ย
อืมเป็น
เป็นเหรอ
ก็ยืนหายใจอยู่เนี่ย
อ้าว คนคนซื้อคนซื้อ
คนเลือกเออคนซื้อหมึก
โอ้ ให้ดูหนังให้ดูหนังอ่ะไปทำไปปลาหมึกอะ เข้าใจนะ
เข้าใจ
เอ๊ะเข้าใจง่ายทีนี้เรามีรากผักชีผมใช้รากผักชีสักสามราก แล้วเราก็ปกติครับซอย เอาละผมเตรียมรากผักชีในนี้สามรากตำครับ รากผักชีแล้วก็คือกระเทียม แล้วผมก็ใช้พริกเหลืองนะครับสักสามเม็ด เราใช้พริกเหลืองเพราะว่าชื่อมันคือปลาหมึกผัดพริกเหลืองกับถั่วฝักยาวในระหว่างเดียวกันก็คือ เราใช้พริกเหลืองเพราะว่าพริกเหลืองเนี่ยจะมีรสชาติที่เขาเรียกว่าเผ็ดร้อนมากกว่าพริกชี้ฟ้าเขียวและแดง แล้วก็เป็นสีเหลืองเป็นพิเศษของเขานี่แหละครับที่ทำให้เขาหอมมากขึ้นเวลาเราผัดก็จะได้หอมครับอ่านี่คือเหตุผลครับ ที่เรามีพริกเหลืองมาไว้เป็นเพื่อนเราส่งเสียงหน่อยนะปลาหมึกนะถ้าเสร็จแล้วบอกนะ
ยังครับ
อืมเห็นไหม คุยง่ายคนเนี้ย อ่ะพริกเหลืองแต่พริกเหลืองนี่ก็จะออกรสชาติเผ็ดด้วยนะครับผมมีกระเทียมดองซะหน่อย อยากจะได้รสชาติของเขานิดนึงครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยถ้าใครชอบเป็นชิ้นๆเดี๋ยวเราจะใส่ตามหลังไปหน่อยครับ ผม ตำเลย เวลาใครตำแบบนี้ก็จะรู้เลยครับว่าความหอมของพริกเหลืองมันหอมขนาดไหนนะครับเพราะตำมานี้แล้วจะได้หอมเลย อ่ะได้ยัง
ยังดิ
อ่ะตรงนั้นเดี๋ยวเด็ดใบกะเพรารอนะ
เด็ดไปเถอะ
โอเค
ปอกเปลือกหมึกอยู่
ไอ้กะเพรานี่เป็นกะเพราต้นแดงนี้จะหอมเลยแล้ว
อืม
เนี่ยดีกว่าต้นเขียว
เมื่อเช้าตัดเล็บแล้วด้วยนะ
อ้าว
ก็เลยแกะไม่ได้เลยทีเนี้ย
เลย
อืม
ทำได้ไหมมาเด็ดกะเพรามา
อืมได้
ได้โอเคใช้เยอะหน่อย มันก็ออกแซ่บๆหน่อยนะ ปลาหมึกก็ทำช้าเราก็ทำผักรอเสร็จเลย
อืม
ใส่ดอกอ่อนไปนิดนึงด้วย ดอกกะเพราเนี่ยนะหอมนะเราไม่ประนีประนอมหน่อยเนี่ย เขาก็จะหอมนะเพราะใบเขาหอมมากเวลาโดนขยำขยำอย่างเงี้ย หอมเลยใบมะกรูดครับ ฉีกตรงนี้ ถ้าต้องการใบมะกรูดที่เคี้ยวได้เลยก็แบ่งเป็นเล็กๆหน่อยก็ได้ นะครับแบ่งเล็กๆนี้ได้ เราก็จะใส่รวมกันแบบนี้ สำหรับใส่ผักของเรานี่ครับ เดี๋ยวปลาหมึกจะเสร็จก่อนไม่ใช่อะไรหรอก เราจะต้องให้เขียงว่าหมึกเขา ตัวฝักยาวครับจับหัวให้ตรง หั่นหัวทิ้ง แล้วก็หั่นท่อนนะครับ หั่นท่อน อยากจะให้เขามีเนื้อสัมผัสที่เคี้ยวแล้วกรุบกรุบกรุบได้หน่อย ถ้าหั่นแฉลบเนี่ยเดี๋ยวมันจะนุ่มไปหมด หมึกเป็นไงหมึกโอเคยัง ฮัลโหล โอเค ส่วนพริกเนี่ยที่เราตำเนี่ยไม่ต้องตำให้เขาละเอียดยิบตำแน่นใบได้สบายเลยนะครับ พริกนะครับใส่ในกระทะ
แอนแอน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ ใครใช้มีดไม่ล้างโอเคปลาหมึกไม่ต้องรอนะ
ไม่รอไม่รอไม่รอ
ผัดเลยนะ เพราะหั่นแป๊บเดียวอะ
ใช่
ลอกทำความสะอาดช้าฮะ
อืม
ลอกแป๊บเดียว ไปลอกช้าผัดหั่นแป๊บเดียวอ่ะทีนี้เรา ทำ พริกแล้วน้ำมันนะครับผัดรวมกันให้หอม เอ ใส่เนี่ยปุ๊บนี่กระทะเตรียมจานสำเร็จแล้ว
อืม
ผัดให้หอมนะครับ
ปลาหมึกตัดหัวไหม
ไม่ตัดนั่นแหละ สะอาดยัง
สะอาดครับ
หอมไหม <laughs> อ้าว
หอม
พอหอมแล้วเราใส่
หอมแล้วครับ
นี่เลยครับเอาปลาหมึกมา ใส่ถั่วฝักยาวผักใบทีหลัง โอเค อ่ะปลาหมึกจะได้เร่งไฟโอ้โห พอผัดหอมแล้วเนี่ยแน่นอนเลยครับเรามีปรุงรสด้วยน้ำปลาปลาหมึกอยู่ในกระทะอย่าให้นานมากนะครับให้เขา สุกไม่ต้องเยอะมากเท่าไหร่น้ำตาล อุ้ย เดี๋ยวหวานไป แล้วผมแอบใส่น้ำมันหอยไปสักช้อนหนึ่งครับ อ่าทีนี้ผัดให้ น้ำตาลละลายจนปลาหมึกสุกเด้งนะครับเร่งไฟหน่อย ผมไม่ได้ใส่น้ำเลยนะเพราะว่าเอาน้ำปลาหมึกออก เค็มไหม
โอ้กลมกล่อมแล้วเค็มหวานพอดีเลย
กลม โอ้โหทำไมฝีมืออย่างนี้เอาครับผักใบ
อ้าวมันต้อง มันต้องฝีมือดิ
อืม เดี๋ยวเขาใบ มะกรูดสุกนิดนึง <coughs> อ่ะโอเค นี่แหละครับกระเทียมดองเขาเราใส่ไปสักหน่อยนี่ เรียบร้อยครับเรียบร้อย อือหือ
โหใส่กระเทียมดอง ถ้าไม่เห็นตอนใส่นึกว่าใส่ไข่ปลาเสียวนะเนี่ย
ง่าว นี่เลย อร่อยไหม
อร่อย
จริงเหรอ
จริง
โอ้นี่ท่านผู้ชมครับ
มันกลมกล่อมอยู่แล้ว
มันเป็นปลาหมึกที่เด้งพอดีแล้วก็มีกลิ่นของพริกเหลืองอย่างที่บอกครับใบกะเพราร้อนแรง
ใช่ อืม
แล้วก็แถมยังมีใบมะกรูดโอ้สุดยอดเดี๋ยวมาชิมครับ
ใช่
ชิมหน่อยสิ
ยังอยู่อ่าเอาดิ
ถั่ว ปลาหมึก
แอบใส่นี่ด้วยนะเนี่ย
เห็นไหมใบกะเพรา
อืม
นี่ครับปลาหมึกผัดพริกเหลืองถั่วฝักยาว เคี้ยวยังไงให้คนทางบ้านมองหน้าแล้วอร่อย
โอ้ อ
เอ้ยนั่นื
ม
โอ้โหอร่อย
เนี่ยเอา
อิตาลีเขาอืม
อืมแต่นี้พูดไม่ได้กลัวสำลัก
ไม่ใช่ จ้อง
<laughs> กำลังกำลังวิ
ยังก็เป็นยังก็เป็นประกัดเลย
กำลังวิเคราะห์อยู่ว่า
<laughs>
ว่าอะไรมันนำ
อืมนี่เลย
อืม
หอม เค็ม หวาน
ใช่
มาด้วยกันส่วนความกลมกล่อมเนี่ยใช้น้ำของปลาหมึก
อืม
บรรยายได้เลยว่ามันหอมจากพริก
ใช่พริกเหลืองหอมนะ
พริกเหลืองหอมมาก ใบกะเพรา
อืม
ใบมะกรูดซึ่งใส่สุดท้ายนะแล้วเขารวมกัน
ใช่
ถ้าไม่ชอบปลาหมึกเป็นกุ้งได้
กุ้งได้
นะถ้าไม่ชอบกุ้งอีกก็เป็นปูได้วันหลังมาทำแล้วกัน
อืม
อยากจะทำปูทั้งตัวนะผัดอย่างนี้นะ
ใช้ปูอะไร
มันน่าอร่อย ปูม้า
อืม
ปูม้าที่บ้านเราปูม้าดิ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อืม
ถ้าเป็นปูเป็นปูเขาเรียกปูเลเนี่ย
ทะเล อืม
เนื้อมันรสชาติเนื้อมันจะไม่ได้มันจะออกเป็นเป็นเฟื่อนๆขมๆอะไรหน่อยอย่างนั้นต้อง
อืม อ่า ปูม้าปูม้าบ้านเราอย่างนี้เลยผัดพริกเหลืองนี่น่าจะโอเคนะเอาไว้ต้องลองทำนี่แหละที่หอมใบกะเพราด้วยนะ
ต้องปูม้า อืม ใช่
นะแล้วท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่ได้เมนูใหม่ๆแบบนี้ท่านผู้ชมจะได้ตามเราตลอดเราก็จะบอกว่าวันเสาร์นี้เราจะมีอะไร
ใช่ อืม
วันอาทิตย์นี้เราจะมีอะไรท่านผู้ชมก็เตรียมของ
แล้วก็เตรียม วัตถุดิบ
วัตถุดิบไว้
ทำพร้อมกัน
นะครับแล้วท่านผู้ชมก็ซื้อตามแล้วมาทำพร้อมกัน
อืม
ก็จะได้เมนูที่อร่อยแบบนี้แหละสำหรับมื้อเย็นๆ
มาทำพร้อมกัน ใช่
ที่จะเตรียมเอาไว้นะโอเคเอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดอีกแล้วบอกมั่งสิว่าเวลาหมดแล้วอะ
อืม หมดแล้ว
หมดไหมอะไรหมดแล้ว
ก็เวลา
เอาเวลาหมดแล้วโอเคเอาละครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ชมครับพบกันใหม่วันเสาร์และวันอาทิตย์สิบโมงเช้ายอดเชฟไทยทาง YouTube กับ Facebook นะครับแต่พรุ่งนี้สิบโมงเช้าเจอกับผมเรียกว่าไม่มีผู้ช่วยแบบนี้คนเดียวด้นเดียวพรุ่งนี้ครับสิบโมงแล้วก็เสาร์อาทิตย์พบกันสิบโมงเช้าตลอดทุกสัปดาห์นะครับวันนี้ลาครับสวัสดีครับ
<laughs> รุ่นเดียว ครับสวัสดีครับ